สวัสดีครับพบกับผม Pangpon Said กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุย KIETA HATSUKOI ตอนที่ 3 นะครับ หรือว่า My Love Mix Up หรือชื่อไทยของ Netflix นะครับ ที่ชื่อว่าวุ่นหนักรัก 3 คน ซึ่งในตอนที่ 3 เนี่ยก็คือรวบตึงทุกประเด็นนะครับ แล้วก็สร้างวิกฤตใหม่ต่อไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็คือต้องไปตามดูกันก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมีสปอยแน่นอน ส่วนใครที่ดูแล้วก็มาดูคลิปนี้แล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สภาพตอนที่ดูนะครับ ตอนต้น ตอนกลาง แล้วก็ตอนจบ ความรู้สึกของผมเนี่ยเป็นแบบนี้เลย ใครเป็นแบบไหนบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ กว่าจะถึงวันเสาร์แล้วต้องรอแปลวันอาทิตย์เนี่ย ความรู้สึกมันนานซะเหลือเกิน ก็รู้สึกว่าซีรีส์เนี่ยมีความสั้นมาก แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับตอนที่ 3 ที่ผ่านมา และความรู้สึกตอนที่ดูนะครับ ที่ตอน 3 เนี่ยก็คือปล่อยให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกช็อกกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตอนจบที่ให้ความรู้สึกทิ้งคนดูไว้กลางทางเหมือนเดิมอีกแล้วและสำหรับใครนะครับที่ตามผมมาจากคลิปชวนคุยตอนที่ 2 ที่ผมได้ทิ้งประเด็นไว้ 3 ประเด็นนะครับ ก็ถือว่า ตอนที่ 3 เนี่ยเคลียร์ครบทุก 3 ประเด็นเลยนะครับ ประเด็นแรกนะครับเป็นการคลายปมความรู้สึกผิดของอากิคุงเนี่ยต่ออาชิโมโตะที่แบบว่าจะชอบ Ida ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือตอนที่2เนี่ยมีการขอโทษเรียบร้อย ตอนนี้นะครับก็โดนซีรีส์แกงหม้อใหญ่ครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราเองก็ไม่ได้สังเกตเองนะครับ เพราะว่าตอนที่ 1 ตอนที่2เนี่ยฮาชิโมโตะเนี่ยก็แทบไม่ได้พูดชื่อ Ida ออกมาเลยถูกไหม มีเพียงคำใบ้จากยางลบนะครับที่เราเข้าใจว่าฮาชิโมโตะเนี่ยชอบ Ida และตอนที่3นี่ก็เคลียร์แล้วนะครับว่าฮาชิโมโตะเนี่ยชอบไอดะหรืออักคุงนะครับผม
いだって。
相田君って。
え？
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช็อตที่เฉลยแบบทั้งช็อกทั้งน่ารักนะครับ ทั้งยางลบที่แบบว่ามีส่วนลบที่คำแรกเนี่ยหายไปแล้วก็เลยทำให้เข้าใจผิดกันไปหมดนะครับ ก็เคลียร์ปมจากคู่แข่งเนี่ยกลายเป็นแบบเพื่อนซีที่คอยเอาใจช่วยได้แหมแบบจริงๆซีรีส์ก็แอบสปอยต่างๆนะครับจากโปสเตอร์ที่แบบว่ามีอักคุงเนี่ยอยู่ในโปสเตอร์หรือว่าภาพโปรโมทเองนะครับก็คือมี ภาพของทั้งคู่อยู่ด้วยกันแฟนๆมังงะดูเนี่ยก็คือแบบคงรู้แล้วแหละแต่ว่าถ้าแฟนๆมังงะมาดูคนที่ดูซีรีส์เนี่ยก็คงจะแบบ <laughs> ชอบใจที่โดนแกล้งกันนะครับและฉากต่อมานะครับที่เอาขาฟินเนี่ยมีสภาพแบบนี้เลยก็คือฉากการติวกันของทั้ง4คนครับก็มีเรื่องราวของทั้ง2คู่นะครับที่เดินไปพร้อมกันอย่างอาคุงและฮาชิโมโตะที่อาคุงเนี่ยดันคิดว่าฮาชิโมโตะเนี่ยยังชอบ Ida ไอตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าฮาชิโมโตะเนี่ยจะชี้ไปที่อากิคุงหรือเปล่าเพื่อหนีการจี้ของอาคุงและ Ida เนี่ยมาเห็นเลยทำให้เกิดความวุ่นวายอันนี้แบบคิดไปตอนดูนะแต่ก็ดีนะครับที่ซีรีส์เนี่ยเคลียร์ให้อาคุงเนี่ยรู้ว่าฮาชิโมโตะเนี่ยมีคนที่แอบชอบแล้วก็ไม่ใช่ Ida นะแต่ก็คือยังไม่รู้นะครับว่าเป็นใครจริงๆอ่ะเราชอบ part นี้ของตอนที่ฮาชิโมโตะเนี่ยทำไมถึงแอบชอบอาคุงนะครับเพราะว่าก็มีการย้อนไปถึงตอนเด็กว่าแบบว่าจริงๆแอบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการลืมบัตรสอบอะไรแล้วก็มีแบบว่าเห็นแบบเอ้ย คนนี้แบบเหมือนจะพึ่งพาได้นะแล้วก็เลยชอบมาอะไรตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แล้วพอ2คนกลับไปนะครับ Ida และอาโอกิเนี่ยก็ได้ติวกัน2ต่อ2คือชอบอันนี้มากคืออยากให้อาคุงกับฮาชิโมโตะเนี่ยกลับไปพร้อมๆกันจะได้ไม่ขัดจังหวะแต่ดันลืมตัวเองครับลืมดูตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะได้อยู่กับ Ida ทั้ง2ต่อ2ซีนเนี้ยคือชอบมากชอบความแบบตรงๆของอากิคุงที่ถามว่าเอ้ยลืมแล้วเหรอที่เราเคยบอกชอบอ่ะเพราะว่ามันแปลกๆนะใจมันเต้นนะที่อยู่ด้วยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากรู้นะว่า Ida เนี่ยรู้สึกยังไงซึ่งคำตอบของ Ida เนี่ยก็ทำให้เราช็อกมากๆ
俺だって最近お前のことばっかり考えて。
ส่วนอาโอกิคุงเนี่ยก็ช็อกไม่แพ้กันนะครับ
いや、違う。
แล้วเราก็ชอบที่แบบว่าอาโอกิคุงเนี่ยเป็นคนที่แบบพูดตรงๆอยากให้ Ida เนี่ยแบบจริงจังมากขึ้นโฟกัสมากขึ้นเพราะว่าแบบตัวเองเนี่ยคิดถึง Ida อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า Ida ก็คิดถึงเหมือนกัน และประเด็นที่2จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมมีการคิดว่าปมใหญ่จริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ว่าพระเอกเนี่ยน่าจะรู้ว่ายางลบเนี่ยไม่ใช่ของอากิคุงนะอะไรอย่างนี้แต่เรื่องเนี่ยก็มาเล่นในตอนจบเลยนะครับที่อาคุงเนี่ยดันไปรู้เรื่องแล้วก็ถามอาโอกิว่าอาโอกิเนี่ยก็ดันเล่าทั้งหมดให้เพื่อนฟังแล้วก็ชวนไปบอกความจริงกับ Ida เคลียร์คัดประเด็นที่2ทิ้งเลยตอนแรกเราคิดว่าเป็นประเด็นใหญ่ไอตอนแรกก็คิดว่าจะมาแบบเป็นไคลแม็กซ์แต่เล่นมาเลยในตอนที่3นะครับก็แสดงว่ามันน่าจะมีอะไรให้เล่นอีกแน่ๆเลยก็ทำให้ซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบเราไม่ชอบเลยอ่ะมันแบบว่า มันไม่มีใครพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาทั้งๆที่แบบทั้งคู่อ่ะก็รู้สึกแหละไม่มีใครพูดอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าเหตุการณ์เก่าอ่ะมันจบไปแล้วแล้วก็เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ก็คือปล่อยให้ ความสัมพันธ์มันทิ้งอยู่ตรงนั้นนะครับก็ประหลาดใจเหมือนกันที่ Ida เนี่ยพูดแค่ว่าตัวเองเนี่ยก็จริงจังนะแต่ก็ดีแล้วที่เป็นแบบนี้ ก็คือแบบ ส่วนอาโอกิเนี่ยก็พูดอะไรไม่ออกครับไม่พูดอีกว่าแบบหลังจากนั้นนะรู้สึกจริงนะก็แบบทำให้ฝั่งคนดูเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้สึกหงุดหงิดแบบว่าเฮ้ยพูดอะไรหน่อยสิ และประเด็นที่3จากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นอีกประเด็นนึงที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตอนที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าพระเอกเนี่ยเริ่มมีใจให้อาโอกิแล้วซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับจากฉากที่วาดรูปถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูตัวแบบเนี่ยก็วาดได้เหมือนจนเพื่อนเนี่ยทักเลยนะครับก็เห็นพัฒนาการความสัมพันธ์นะครับของ Ida ที่มีใจให้อาโอกิมากขึ้นแต่ก็ยังไม่รู้ตัวว่าไอ้ที่รู้สึกเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมตอนที่3เนี่ยก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับโดยผมเนี่ยก็ขอคาดเดาตอนที่4แบบชาวบ้านเดานะครับว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่แบบให้เล่นต่อแล้วก็ยังไม่เคลียร์บ้างนะครับผม ประเด็นแรกเลยครับก็คือความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยต้องความรู้สึกส่วนตัวนะก็คือต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาทำอะไรร่วมกันที่แบบว่าสนิทกันมากขึ้นเพราะว่าอะอย่างแม่ Ida เนี่ยที่เพิ่งมาในตอนที่3นะครับก็มีความน่ารักแล้วก็ให้มือพายเป็นมือพายอันดับ3เลยนะครับรองจากอาคุงแล้วก็ฮาชิโมโตะซังเลยก็คือเข้ามาร่วมทีมกันแล้วอาจจะมีแบบกิจกรรมหรือการสอบหรือว่าอะไรบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องมาช่วยกันและทำให้รู้จักตัวตนกันมากขึ้นความสัมพันธ์มันจะแบบเดินหน้ามากขึ้นก็ได้นะครับอันนี้คาดเดานะ หรือประเด็นที่2ครับจะเล่นทางที่แบบให้เข้าใจผิดแนวแบบว่า add ตัวละครเข้ามาให้รู้สึกว่าไอ้ของที่มีค่าอยู่เนี่ยถ้าไม่รักษาไว้มันจะเสียไปแล้วนะทำให้ Ida เนี่ยเข้าใจผิดว่ามีคนมาจีบอาโอกิแบบนี้เนี่ยความรู้สึกของ Ida อาจจะชัดเจนมากขึ้นก็ได้นะครับ 3 อันนี้เบียวนิดนึงนะครับผมก็ลองเดาๆกันนะ แบบว่าอาจจะเป็นเล่นมุกแบบยางลบอีกรอบหนึ่งที่อาโอกิเนี่ยเขียนชื่อ Ida ในยางลบแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ Ida เนี่ยได้ดู อันนี้ก็คือเป็นจินตนาการส่วนตัวนะครับผม ด้วยความยากของสถานการณ์ของตัวละครนะครับที่แบบมีเรื่องเพศเนี่ยที่มีความเป็นไปได้ยากทำให้แบบตอนจบของตอนที่3เนี่ยทั้งคู่เลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งเรื่องราวให้จบแบบนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับผมก็เก็บความรู้สึกตัวเองไว้เนาะ Best Quote ของตอนนี้นะครับเราก็ขอยกให้อาชิโมโตะซังนะครับตอนที่อาโอกินะครับพูดถึงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เหมาะกับ Ida หรอกแล้วก็ฮาชิโมโตะเนี่ยก็พูดว่าการชอบใครสักคนไม่มีอะไรที่ดูแย่หรอกนะซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่แบบซีรีส์พยายามจะขับเคลื่อนสังคมไปด้วยนะครับว่าการรักใครสักคนเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรื่องผิดนะครับผมส่วน Best MVP นะครับก็ขอยกให้น้องมาเมทาโร่นะครับหมาชิบะป้อมปราการของ Ida นะครับทั้งน่ารักแล้วก็จังหวะตลกเนี่ยดีดีมากๆเปล่าหรอกจริงๆชอบชิบะเป็นส่วนตัวครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่สนุกมากๆตอนหนึ่งอีกเช่นกันนะครับแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยจะมีแบบหงุดหงิดนิดนึงนะครับก็มาลุ้นกันตอนหน้านะครับว่าอะไรเนี่ยจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นและเห็นในตัวอย่างตอนต่อไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้นั่งติดกันแล้วส่วนใครชอบตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ